สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อย กาฬสินธุ์ Official นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ งานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวพา ทุกคนแบบ ย่างแบบ เดินชมงานนะครับ เดี๋ยวพาชมงานคือแบบโอ้งานใหญ่แฮงนะครับ งานใหญ่มาก งานใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ไม่รู้ร้านอะไร ร้านขนมแบบ เยลลี่ ร้านเยลลี่ แล้วก็ ร้านแบบ ของกินหลายแฮงนะครับ ของกินเยอะมาก ของกินแบบ
ว่ากินนี่บอก
บ่กินบ่กินดีกว่า ไปข้างหน้า เขามีผู้ร่วมเดินทางคือสองคน มีน้องเต้ยกับน้องโมมา ด้วย อันนี้ซื้อไปกินใช่นี่
ได้
กินร้านเหรอ
กินอะไรจะกินร้านหรือว่าจะกิน
แต่คลิปนี้น่าจะ เปิดรายได้ไม่ได้เพราะว่า <laughs> ลิขสิทธิ์หลายแฮง มันหลายเกินเนาะ มันเยอะเกินก็ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ มันหลายเกินนะครับ อันนี้คืออะไร
ลูกแก้ว
ลูกไหน ลูกนะ
ลูกชก
ลูกชก
ลูกตาลฟิลลูกตาลปะ
เหรอ นี่โอ้ยเกี๊ยว
ปีละครั้งว่างั้น
อยากกินเกี๊ยวแท้
ก็จะฟังแล้วลืม
บัดนี้เราสิกินหยังบัดนี้
อยากกินอะไรล่ะ ยังไม่เห็นอะไรน่ากินเลยก็เดินดูขนมจีนเมื่อกี้ล่ะ เดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก
แม่นแม่น
ก็เห็นชี้ใส่นั่นเนาะแรกเนาะไม่เขาชี้ใส่ตรงนั้น
ซื้อไปกินข้างหลังบ่บ่ทันได้มีหม้องนั่งความหมายน่ะ
เอาไปตอนเขาก็ไปนั่งกิน
ฮะ
สดใหม่ไม้ละ10 บาท10 บาท
หอยทอด หอยทอด โอ้ยงานใหญ่มาก งานใหญ่อีหลีของกินหลายอีหลีแบบเลือกบ่ถูก ของกินเยอะแล้วเลือกไม่ถูก เอ๊ะ อันนี้คือร้าน โมโม ซื้อไว้ให้หน่อย ซื้อทอดมันกุ้งก่อน เอากล่องหนึ่งครับ นี่ทอดมันกุ้ง ใช่ครับ100 บาท โอเค ได้หนึ่งอย่างแล้ว เบิ่งว่าเราสิแบบ เบิดงบเท่าใดเราใช้งบไปเท่าใด อ๋อมีเสื้อผ้าด้วย
ก็มีแล้วนี่แบบนั้นน่ะเออขอโทษครับ
ป๊าดเพลงแบบ เป็นเพลงสากลเลย
สักงักใส่คุก
เป็นเพลงแบบ มาเต็มๆเลยคือแบบ ห้องหลังเวทีกับเพลง อันนี้คือ อะไรอะ
แพนเค้ก
กินไม่เป็นเนาะ ร้านผลไม้ ได้แล้วอย่างหนึ่ง อา โมโทรศัพท์พี่อยู่ไหน
อันนี้โซนของเล่นหรือเปล่า
ไม่ก็ไปหา ร้านนั่งก็ได้แต่ว่ามันแบบขนมจีน โอ๊ยคนหลายแรง คนเยอะมากนะครับ อืม มะม่วง เนื้อของม่วงโอ๊ยอยากกินม่วง เปรี้ยวปากเลย ฮะ ไปไส อืม ของเยอะมากนะครับ กินปลาหมึกย่างนะไปซื้อปลาหมึกย่างก่อน อ๋อ ร้านทะเล ไข่หมึก ไข่หมึก หลายอีหลี หลายบักหลาย หลายบักคัก หลายบัก หลายจนแบบว่าเลือกบ่ถูกว่าเราสิกินอิหยังอะ
ยำสาม
ของเยอะมาก
ชาหนึ่ง
ทุกคน
เผือกสอง เหลืองหนึ่ง
อะไร
เอามาเลือกก่อนจ้า
อันนี้คือ กะละแมนะครับ
เดี๋ยวนะเอาชิม เป็นหยิบค่ะชิมไหมจ๊ะ ชิมเลยค่ะชิมก่อนได้เลยจ้า อันนี้จะเป็นดั้งเดิมใบเตยชาไทยแล้วก็ทุเรียน353ห่อร้อย เข้ามาก่อนได้นะคะ แวะได้เลือกได้กันเลยจ้าชิมก่อนได้นะลูก
กะละแม
เอาเป็นโรยงาหรือเผือก
ขนมกะละแมนะครับ ขนมกะละแม
เอาโรยงาเนาะอันนี้ดั้งเดิมเอาเป็นโรยงา แล้วก็ ลูกเอาใบเตยเอาอะไรหนึ่งลูก
โอ้ คือกิน เป็นเนาะ
3ห่อร้อย ลองชิมทุเรียนดูอันนี้ชาไทย ชอบไหม
ทำไมกินเป็นเนาะ เนี่ยขนมอันนี้อร่อยนะครับ ขนมนี่ฟ้าบินนี่แซ่บ โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเดินเริ่มย่างบ่ทั่วแรงมันหลายแรงนะครับ มันหลาย แต่ว่าเราฟ้าวย่างฟ้าวซื้อของเดี๋ยวฟ้าวเข้าไปเดี๋ยวเรา รีบไปจัดของนะครับ